สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านกลับมาอีกครั้งนะครับกับผมท็อปแล้วก็รายการ เอส พี เอ็ม Study Playing Minecraft นะครับวันนี้ผมก็จะมาต่อจากคลิปก่อนนะฮะที่สอนทำบ่อตกปลาทำเบ็ดตกปลาตกปลาฮะวิสอนวิธีตกปลานะเมาเมาเมา ผมก็จะมาสอนทำบ่อตกปลาต่อนะครับจากคลิปที่แล้วที่ยังขุดกันไม่เสร็จนะฮะอ่าแล้วผมขอบอกอะไรอย่างหนึ่งคือไอ้แมปนั้นนะไม่รู้แม่งเป็นเหี้ยอะไรนะ คือแม่งหายไปเลยอะครับไม่ใช่หายอะคือไฟล์มันยังอยู่แต่มันเนี่ยมองไม่เห็นน่ะแล้ว นี่ผมก็ต้องมาสร้างแมปใหม่คราวนี้จะ แมปใหม่ก็จริงแต่จะสอนต่อกันนะครับมา อ่าก็ ก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะมันหายไปเลยไม่ใช่หายอะไฟยังอยู่ แต่มองไม่เห็นโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสอนกัน การทำบ่อตกปลา ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ผมร้องไห้อะเนี่ยหือแม่มาหายไหนอ้าว ช้า โอ้ได้ที่โล่งๆพอดีเลยนะครับอ่างั้นก็ไม่ต้องรอช้า ท่านก็ขุดไป อ่ะอันนี้ผมไม่ขอขุดนะ แต่ผม ขออันนี้เลยแล้วกันคือท่าน เราแค่มาสอนวิธีการวางน้ำอ่ะ ไม่ได้ อ่าขุดไปก่อน แล้วก็อ่าคลิกอีกที่มุมหนึ่งอันนี้ผมไว้สอนทีหลังนะ อ่า นี่ก็จะเป็นบ่อตกปลาของเรา อ่ะขอเสก ดินมาอ่านี่ลบทิ้ง ถ้าท่านมีน้ำสองถังก็คือท่านเล่นในมันเตีย ก็ควรตักน้ำมาสองถัง แล้วก็ วางอย่างนี้ นี่ ดูฮะน้ำเนี่ยถ้ามีครึ่งบล็อกจะไม่สาสามารถตักได้แต่ถ้ามีเต็มบล็อกอย่างนี้จะสามารถตักได้ เนี่ยครึ่งบล็อกเนี่ยตักไม่ได้นะคลิกเท่าไหร่ก็ไม่ได้แต่ถ้าครึ่งบวกครึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งใช่ไหม เนี่ยมันก็เต็มเห็นไหมนี่ก็ตักได้นี้สองอันมันก็ไหลมาแทนที่นี้ก็คือน้ำ infinity นั่นเอง อ่า วิธีวางก็ เอ่อแบบหนึ่งเอาไว้นี่ออกก่อนนะฮะ วางไปงี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เนี่ยวางไปเรื่อยๆครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเนี่ย เนี่ยเอาเอาเอาใหม่แล้วกันนะ โอ้มัน infinity ไปซะแล้ว อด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  อดอดว่ามันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อด อดฮะอดให้เรียบร้อย เอาใหม่นะครับท่านอาจจะยังไม่ดูเพราะผมรีบไปหน่อยนั่นเองผมหิวข้าว เนี่ยตอนสองโมงเนี่ย คือผมยังไม่กินข้าวเลยข้าวกลางวันอ่า อ่าท่านแรกขั้นแรกนะพูดผิดนะหิวข้าว วางช่องที่หนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยวางไปคึบแล้วก็ มาวางช่องที่สาม ก็จะเต็มช่องที่สองก็จะเต็มเพราะช่องหนึ่งไหลมาช่องที่สองช่องที่สามก็จะไหลไปช่องที่สี่ช่องที่สอง อ่าเพราะงั้นนี่เห็นไหมตักได้ ก็มาวางช่องที่เอ่อ ช่องที่ห้า กลับไปช่องที่เอ่อเอ่อเดี๋ยว เอ่อ ตักช่องที่สามวางช่องที่ห้าตักช่องที่สี่วางช่องที่หกไปเรื่อยๆครับ ไปดูจากพี่ลูวี่ก็ได้พี่เขาก็ผมก็ทำแบบพี่เขาอะเนี่ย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  เห็นไหมอะเรียบเลย ที่พี่เขาให้สอนทำ Creeper Tower กับปลาหมึกเขาก็สอนวางน้ำด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเรียบไปเรียบไปเป็นแถบเลยอ่ะดูนะชึบ ฟับ ชูเห็นไหมฮะอ่า เรียบไปเป็นแถบเลยชึบนี่ปุ๊บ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 นะ อ่ะดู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  ชึบนี่ อ๋อเป็นไง เทพใช่เปล่า เออ เทพใช่ไหมเทพใช่เปล่าใช่ไหมเทพไหมอ่ะไม่ชมเดี๋ยวผมไม่สอนต่อนะ เราเล่นฮะ เอ่อ เนี่ยฮะเห็นไหมน้ำก็เรียบแล้วง่ายๆอ่านี้บางคนไม่ชอบ ชั้นเดียวเนี่ยไม่ค่อยดีปลาไม่ค่อยนี่ นี่ชึบ อ่าบางคนอาจจะขุดสองแต่ควรวางน้ำชั้นแรกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปขุด ชั้นที่สองนะเพราะไม่งั้นวางยากนะฮะ นี่ชึบเห็นไหม จบฮะ อ้าวใครจะลึกกว่านี้ก็ได้นะไม่ว่านะ ง่ายๆอ่ะอ่ะ อาสาเอาก็ได้นะไม่ว่าทำเป็นสวิมมิ่งพูลยังได้เลยนะคือบอกว่ายน้ำนะ เอาไว้ว่ายน้ำไว้ตกปลาด้วยฮะ เห็นไหมครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยฮะ วางชั้นที่หนึ่งเสร็จ ถ้าทำหลายหลายชั้นท่านก็ขุดลงไปมันก็จบแล้วครับ คงไม่ต้องให้ผมสอนตกปลาอีกนะอ่าเสร็จเลย ชุบนี่ ชุบน่ะดูดูดู เดี๋ยวดูนะฮะตกได้ง่ายมาก บ่อใหญ่ อ้าว เอ้ย ไม่ได้สักทีวะ เอ้ยทำไมไม่ได้วะอ่ะได้แล้วนะครับหนึ่งตัวแล้วอ่ะ นี่ครับโอ้โอ้โห สองแล้วนะอ้าวสามแล้วนะโอ้โห มาอย่างกับหา หาฝนเลยฮะ ยอดมากจริงๆบ่อนี้ภูมิใจในบ่อที่ตัวเองทำเนี่ย อืม ตกตกตกเอ้ยไม่ได้ฮะตรงนี้อ่ะลองใหม่ลองใหม่ เอ่อ อ่า นี่ฮะ เห็นไหม เห็นไหม ทำบ่อตกปลาในบ้านก็สะดวกเงี้ยฮะ แต่ไม่มีบ้านนะฮะ อ่า บ้านมันไปแล้วนะครับ อืม กลิ่นมาม่าออกมาแล้วนะ ผมทำมาม่าไว้ ต้มมาม่าไว้แล้วมาอัดนะฮะ ห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปที่สี่ก็จะมาสอนทำฟาร์ม sugar cane กันนะฮะ อ่า ติดตามรอชมได้เลย คือตอนนี้ไอเมืองที่ผมให้ดูสิ่งก่อสร้างไปแล้วนะครับ อะไรไปอะไรฮะ ก็คือ map มัน error ครับ ไปแล้วนะ ก็ต้องทำ map ใหม่ กำลังทำอยู่ครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอัพลงแน่ จะให้มาดูบ้านใหม่อะไรใหม่ แลบใหม่ ว้าว สวยมากเลยนะ อืม หกตัวแล้วนะ ไม่มีอะไรคุยมั้ง เห็ดเยอะเลยเห็นไหมฮะ ดูทุกที่ ก็บอกแล้วฮะ หาง่าย เห็ด หาใต้ต้นไม้ เออ ผมมีอะไรจะบอกอีกไหมเนี่ย ไม่มีมั้งฮะ เออ เออ ไม่มีมั้งครับ ช่วยนึกหน่อยสิว่าผมมีอะไรจะบอกไว้ เออ คิดว่าคงไม่มีมั้ง ไม่มีมั้ง ไม่มีมั้ง ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีมั้ง มันจะไม่มีมั้ง พูดแต่คำเดิมอยู่ซ้ำๆนะ โอเคครับ ตกตัวนี้เสร็จก็ไปแล้ว ผมหิวข้าว ผมจะไปสร้างเมืองต่อแล้วนะฮะ อ่า ติดตามชมเมืองใหม่ได้เลยนะ รับรองสุดยอดนะ สุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลยฮะ สุดยอดสวยสิครับ ไม่น่าถามเลยฮะ อ่า ตกไม่ได้ก็ไม่ต้องตกนะฮะ อ่าครับ เอ่อ บางทีคลิปมันตินี่ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์นะ จะเป็นใส่เป็นเสียงเพลงแทนดีไหมครับ อ่า เดี๋ยวจะลองดูนะ ทุกอย่างต้องลองฮะ ทดสอบวิทยาศาสตร์นะ เอาไม่ใช่ โอฐานนะฮะ อ่า ครับ งั้นสำหรับวันนี้ท็อปและรายการ เอส พี เอ็ม ก็ขอลาท่านไปก่อนแค่นี้นะครับ ติดตามผม เอ้ย เออ พูดผิดฮะ ติดตามชมนะฮะ คลิปต่อไปได้เลยนะครับ วิธีทำฟาร์ม sugar cane นะฮะ อ่า บายครับ